สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ส่วนในคลิปนี้นี่พี่น้อง จะพามาเบิ่งพี่น้อง รวงข้าวพี่น้อง ฮวงข้าวของข้าวที่มันล้มแล้วนะพี่น้อง ว่าผลมันจะเป็นยังไง กะนี่พี่น้องเบิ่งเอานี่ นี่ เห็นบ่ เม็ดลีบ ไม่เต็ม เม็ดดำ เม็ดด่าง เห็นบ่ มันสิเป็นทุกฮวงเลยเด้พี่น้อง เป็นทุกรวงเลยเด้ เห็นบ่ มันจะเป็นแบบด่างๆ ไม่เต็มทุกรวงเลยเด้ เห็นบ่ ฮวงนี่หนักเลยนี่ ฮวงนี่ ฮวงนี่เป็น ห้วย เกือบสิหมดแล้ววะนี่ เป็นครึ่งต่อครึ่งแล้วมั้งนี่ เห็นบ่พี่น้องสังเกตบ่ พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิย่างให้เบิ่ง ลงหลายบ่ได้ เดี๋ยวมันสิเหยียบเข่าเขาพี่น้อง <laughs> นี่เห็นบ่ มันสิเป็นเม็ดดำ เม็ดด่าง เม็ดลีบไปเลยได้พี่น้อง ว่าง่ายๆ ก็คือมันใส่เม็ดบ่เต็มนะพี่น้อง นี่แหละ ปัญหาของข้าวล้มนี่ มันไม่ได้เป็นเฉพาะว่า เฮ้ย มันข้าวล้มแล้วมันจะได้ผลผลิตเหมือนเดิม มันได้บ่คือเก่าเด้พี่น้อง ถึงมันจะงอขึ้นก็ตาม ถึงมันงอขึ้นได้ แต่มันก็ใส่เม็ดไม่เต็มพี่น้อง เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าพี่น้อง ต้นข้าวนี่ถ้ามันได้ล้มแล้วเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ พวกใบ พวกรวง พวกระบบการหาอาหารมันจะไม่เหมือนเดิมเลยพี่น้อง ว่าง่ายๆ ก็คือมันสังเคราะห์แสงไม่ได้นะพี่น้อง พอสังเคราะห์แสงไม่ได้นี่ มันก็ส่งสารอาหารไปเลี้ยงเมล็ดไม่ได้ เผลอๆ นี่ยอดขาวก็มีพี่น้อง เพราะว่าน้ำนี่มันท่วมท้องข้าวพี่น้อง มันท่วมท้องข้าว และมันทำให้ไอ้ท้องข้าวช่วงที่มันไอ้ตั้งท้องอยู่นี่ มันเฮ็ดให้มันเน่าพี่น้อง เฮ็ดให้ท้องข้าวมันเน่า พอท้องข้าวมันเน่ามันก็แหย่ขึ้น แหย่ยอดขึ้นมาก็ขาว ตายรวงไป ก็มีเป็นสาเหตุเหมือนกันพี่น้อง ก็เหมือนที่ผมบอกเปรียบเทียบไอ้คลิปที่ผ่านๆ มาแหละว่า ข้าวล้มนี่ ก็เหมือนเปรียบเสมือนคน คนที่ล้มนอนติดเตียงนะพี่น้อง คนนอนติดเตียงกับคนยืนได้กินได้ปกติ ก็คือกันพี่น้อง คนนอนติดเตียงนี่ สิขี้สิเยี่ยว สิกินข้าวกินน้ำก็ยากพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่ากระดิกได้แต่หัวน่ะ แม่นบ่ แล้วเผลอๆ เป็นแผลกดทับอีก เป็นแผลกดทับ แล้วจะพลิกตัวนู่นนี่นั่นก็โอ้ย ก็ลำบาก ก็เหมือนกันกับต้นข้าวนี่แหละพี่น้อง ต้นข้าวนี่ถ้ามันได้ล้มปุ๊บนี่ ลำตัวลำต้นมันกระดุกกระดิกไม่ได้แล้ว ก็แช่อยู่แต่ในน้ำ งอได้แต่หัว งอหัวขึ้นมาอย่างเดียว งอรวงขึ้นมาได้อย่างเดียว แล้วใบนี่ ใบธงใบอันนี้มันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันก็ ติดจมน้ำบ้าง ก็ สังเคราะห์แสงไม่ได้บ้าง ถึงรากมันจะหากินได้พี่น้อง ถึงรากจะหากินได้ แต่มันสังเคราะห์แสงไม่ได้ มันก็ส่งสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงเมล็ดไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับคนที่คอมเมนต์มาบอกว่า โอ้ ไม่เป็นไร ข้าวมันล้ม เดี๋ยวมันก็งอขึ้นมา มันก็ใส่เม็ดได้เหมือนเดิม ผมสิบอกว่ามันบ่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มันไม่เหมือนเดิมเด้ คือมันจะใส่เม็ดไม่ได้ ใส่เม็ดไม่เต็ม ถามว่ามันได้ข้าวบ่ มันก็ได้อยู่แต่พี่น้อง แต่มันได้น้อย มันสู้ข้าวตั้งไม่ได้เด้พี่น้อง ข้าวตั้งนี่ รวงมันจะเต็ม รวงมันจะใหญ่พี่น้อง ฮวงมันสิเต็ม ฮวงมันสิใหญ่ แล้วก็เกี่ยวง่ายด้วย แล้วก็พี่น้องเบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อนี่ ข้าวล้มแบบนี้น่ะ เวลารถเกี่ยวมาน่ะ ส่วนมากนะพี่น้อง มันสิเกี่ยวบ่หมดเด้ มันเกี่ยวไม่หมดนะ เผลอๆเหยียบทิ้งบ้าง ข้าวจมน้ำบ้าง มันก็รถเกี่ยวมันก็บ่กล้ามุด บ่กล้ามุดไปกินข้าวใต้น้ำได้แม่นบ่ ไม่ พอมันเกี่ยวน้ำเข้าไป มันสิติดคอพี่น้อง มันสิติดคอรถเกี่ยว เขาก็เกี่ยวเอาแต่ยอดๆมันนี่ เห็นบ่ ผลเสียมันคือลำพังนี่ ข้าวนะมันไม่เต็มรวงอยู่แล้วแม่นบ่ เจอรถเกี่ยวที่ เกี่ยวไม่หมดอีกเข้าไปอีก เสียหายหนักเข้าไปอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ เฮ็ดนาเนี่ยพี่น้อง พยายามเฮ็ดวิธีใดก็ได้พี่น้อง พยายามอย่าให้ข้าวมันล้มพี่น้อง ถ้าข้าวมันล้มปุ๊บนี่มัน โอ้ มันเสียหายพี่น้อง มันเสียหายหลาย กะ นี่ อันนี้มันหากะล้ม อันนี้หากะล้ม มันบ่ทันได้งอหัว แต่พวกที่มันงอหัวแล้วนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ มันบ่เต็มเด้พี่น้อง อย่าว่ามันเต็มเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่เต็มเด้อนี่ ถึงมันงอขึ้นมาได้ มันก็เม็ดดำ เม็ดด่าง เม็ดลีบพี่น้อง ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มาพูดเล่าสู่กันฟัง ว่าข้าวล้มเนี่ย มันมีแต่เสียกับเสียพี่น้อง มีแต่เสียกับเสีย ข้อดีนี่น้อยพี่น้อง แต่ส่วนมากนี่จะได้แต่ข้อเสียพี่น้อง กะพี่น้องกะเลือกเอาพี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาฟางหรือสิเอาข้าว แต่ถ้าใครบอกว่าข้าวล้มจะได้ฟาง ฟางก็อาจจะไม่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าฟางมันจมน้ำพี่น้อง พอฟางมันจมน้ำ ฟางมันก็เน่าอีก ก็อาจสิบ่ได้ฟางอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ข้าวไอ้ล้มนี่ อาจจะไม่ได้ทั้งข้าว อาจจะไม่ได้ทั้งฟางพี่น้อง <laughs> อาจสิได้อยู่ แต่อาจสิได้หน่อย เพราะฉะนั้นที่คำโบราณเขาบอกว่าไอ้ข้าวล้มได้ฟาง ข้าวตั้งได้ข้าว ก็อาจจะไม่เป็นความจริงพี่น้อง มันต้องสลับกันแล้ว ข้าวตั้งนี่ได้ทั้งข้าวได้ทั้งฟางแม่นบ่ แต่ถ้าข้าวนอนน่ะ ข้าวล้มนี่คือ ข้าวก็ได้น้อย ฟางก็ได้น้อย มันต้องแบบนี้แม่นบ่พี่น้อง กะโอเคพี่น้อง กะฝากไว้ให้คิดแล้วกัน สำหรับใครที่ทำนาแล้วข้าวล้มก็ไม่เป็นไรนี่ กะลองคิดเบิ่ง พิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง กะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายอีกแหละ มาถ่ายเมล็ดเม็ดข้าวให้เบิ่ง ว่าถ้าข้าวล้มนี่ มันจะเสียหายอย่างนี้แหละ กะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ